สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาพูดเรื่อง แอร์ Inverter กับ แอร์ธรรมดาครับว่ามันต่างกันยังไง และเราควรจะเลือกแอร์แบบไหนติดกับห้องแบบไหนนะครับคลิปนี้เป็นคำตอบครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับผมมินนะครับหลังจากที่เรารู้จักแล้วว่าแอร์เนี่ยมันเป็นยังไงแล้วมันเลือกยังไงแล้วมันมีกี่ประเภทนะครับเราก็มาดูว่าความต่างระหว่าง Inverter เนี่ยกับแอร์ธรรมดาเนี่ยมันใช้การต่างกันยังไง ซึ่งในการเลือกเนี่ยครับเราก็ต้องดูก่อนว่าห้องของเราเนี่ยเหมาะกับแบบไหน แล้วก็ลักษณะการทำงานของแอร์เนี่ยเป็นยังไงครับเดี๋ยวผมจะมาพูดในเรื่องของแอร์ธรรมดากันนะครับว่าแอร์ธรรมดาเนี่ยเขาทำงานยังไงนะครับแอร์ธรรมดาเนี่ยครับเขาจะมีอุณหภูมิตั้งต้นไว้ว่าเราปรับที่รีโมทเนี่ยครับว่าอุณหภูมิของเราเนี่ยครับอยู่ที่ 25 องศาแอร์ตัวเนี้ยครับก็จะวัดค่าอุณหภูมิในห้องว่าได้เท่าไหร่นะครับสมมติอุณหภูมิในห้องเราอยู่ที่ 30 องศาแอร์ตัวเนี้ยครับก็ทำงานทำงานทำงานคอมเพรสเซอร์ก็จะดัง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 ทำงานเสร็จนะครับพอถึง 25 องศาคอมเพรสเซอร์เขาจะตัดชึ่งได้ยินเสียงไหมครับคอมเพรสเซอร์ตัดชึ่งชึ่งชึ่ง
ลมพัดตึงตึง
ชึ่งชึ่งชึ่ง
ตึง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 
ปุ๊บแล้วอุณหภูมิตรงนี้ครับพัดลมแอร์เนี่ยครับก็จะทำงานตามปกติแล้วก็จะปล่อยอุณหภูมิแบบนี้ครับพอเวลาอุณหภูมิเพิ่มขึ้นอีกนะครับเป็นอุณหภูมิเป็น 26 27 28อะไรเงี้ยฮะคอมเพรสเซอร์มันก็จะทำงานอีกชึ่งมันก็จะปรับแอร์ลงมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นในการทำงานของแอร์ธรรมดาเนี่ยครับมันจะมีอุณหภูมิตั้งต้นแล้วก็ทำงานไปให้ถึงอุณหภูมิที่เราต้องการตามรีโมทนะครับอันนี้คือแอร์ธรรมดาแต่ แอร์ Inverter นะครับมันจะเป็นการเดินมอเตอร์ไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยถ้าสมมุติห้องมีอุณหภูมิที่สูงขึ้นมอเตอร์มันก็จะเดินหนักขึ้นถ้าห้องมีอุณหภูมิต่ำลงมอเตอร์มันก็จะเดินเบาลงอย่างเงี้ยให้ได้เท่ากับค่าของความต้องการของแอร์เรานะครับเช่นถ้าเราปรับที่ 25 องศาไว้ไอ้มอเตอร์ตัวนี้ครับมันก็จะเดินอย่างสม่ำเสมอสม่ำเสมอถ้าสมมุติว่าห้องเรามีความร้อนเพิ่มขึ้นอย่างเช่นเราเปิดประตูเข้าออกมีคนมาเพิ่มขึ้นในห้องความร้อนก็เพิ่มขึ้นใช่ไหมครับเรายกถ้วยสุกี้เข้ามาแอร์ Inverter เนี่ยครับมอเตอร์มันก็จะทำงานวืบขึ้นมาให้แอร์เนี่ยครับสามารถทำให้อุณหภูมิไปถึง 25 องศาได้อย่างเงี้ยฮะการทำงานมันก็จะทำตลอดเวลาแล้วก็ใช้รอบในการหมุนให้ถี่หรือว่าเบาแตกต่างกันไปนะครับซึ่งไอแอร์ Inverter เนี่ยครับมันก็เหมาะกับห้องที่มีอุณหภูมิสม่ำเสมอนะครับมันจะได้ไม่ต้องทำงานหนักมากอย่างเช่น ห้องนอนห้องอ่านหนังสือหรือห้องอะไรที่แบบเราไม่ต้องเคลื่อนไหวอะไรเยอะๆครับเป็นอุณหภูมิแบบนิ่งๆยาวๆพวกเนี้ยครับพอใช้แอร์ Inverter เนี่ยค่าไฟมันจะประหยัดลงมาถึง 30% เลยครับถ้าเทียบกับแอร์ธรรมดานะครับเพราะว่าเราใช้อุณหภูมิที่แบบสม่ำเสมออย่างเช่นห้องนอนครับเรานอนเราตั้งไว้ที่ 25 องศาเงี้ยก็จะ 25 องศาไปเรื่อยจนถึงเช้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยห้องที่นิ่งๆจำไว้เลยว่าห้องนิ่งๆนะครับให้ใช้แอร์ Inverter ส่วนห้องที่มีกิจกรรมมากๆนะครับมีการเปิดปิดประตูตลอดเวลามีการอย่างเช่นร้านอาหารห้องทำงานห้องอะไรฮะให้ใช้เป็นแอร์ธรรมดาครับเพราะแอร์ธรรมดาเนี่ยครับเขาจะมีการทำงานที่บอกไว้ฮะว่าเขาจะใช้การควบแน่นของอากาศเนี่ยครับมาแล้วก็ปรับอุณหภูมิให้ได้ตามที่ต้องการมันจะมีความร้อนสูงๆต่ำๆสูงๆต่ำๆตรงนี้ไปฮะแต่เขาจะมีความอึดความทนกว่าแอร์ Inverter เพราะว่าเขาจะทำงานตามหน้าที่เหมือนเราโปรแกรมคำสั่งไว้ว่าเอ้ยคุณต้องให้ได้ 25 องศานะพอเกินไป 26 เขาจะปรับมาเป็น 25 26เขาปรับเป็น 25 อย่างเงี้ยตลอดเวลาคอมเพรสเซอร์แอร์มันก็จะทำงานตลอดเวลาแบบนี้ฮะพวกนี้ฮะเขาทำงานตามหน้าที่มันก็จะทนกว่าแต่ถ้าเป็นแอร์ Inverter มันทำงานตามความเหมาะสมมันปั่นเร็ว เวลาอุณหภูมิห้องสูงขึ้น มันปั่นช้าเวลาอุณหภูมิต่ำลง ถ้าอุณหภูมิเหวี่ยงมากๆพวกนี้ครับมันจะทำงานหนักมาก และตัว Inverter เนี่ยครับการซ่อมบำรุงการ maintenance เนี่ยมันก็จะทำงานยากกว่าแอร์ปกตินะครับแอร์ธรรมดานะครับเราก็เลือกให้เหมาะสมครับว่าแอร์ธรรมดาเหมาะที่จะติดกับห้องแบบไหนแอร์ Inverter เหมาะที่จะติดกับห้องแบบไหนครับเราจะได้เลือกแอร์ที่ถูกต้องและใช้ได้คุ้มค่าครับจบแล้วครับสำหรับคลิปความต่างระหว่าง Inverter กับแอร์ธรรมดานะครับถ้าสมมุติสงสัยอะไรคอมเมนต์ไว้ได้เลยครับเดี๋ยวมาหาความรู้มาตอบให้นะครับบางทีอาจจะเล่าได้ไม่ครบทุกมุมนะครับแต่ถ้าสมมติว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับรบกวนช่วยแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้เห็นด้วยครับและก็ช่วยไลค์ช่วย subscribe ด้วยครับกับช่องสถาปนิกบ้านๆครับและขอบคุณมากครับที่ฟังคลิปนี้จนจบมาเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
พัดตึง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